ว่าก็ว่าค่ะคลิปนี้อีลากินน้อยหน่าในรอบ5ปีรสชาติสิเป็นจั่งใดมาซิมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ
ได้ยินบ่คะฮัลโหล test test ไม่ใส่ไมค์แล้ว FC ว่าเสียงอีลาบ่ค่อยดีเลยช่วงนี้อีลาบ่ได้ใส่ไมค์โดดไม่ได้ยินดีบ่คะฮัลโหล test test หยอกๆค่ะ
มื้อนี้นะคะจะมารีวิวค่ะทุกคนเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่วันนี้เราจะมารีวิวมะเขียบนะคะมะเขียบมาจากโคกหนองนาพอดีว่ารอบนี้สุกพร้อมกันเลยค่ะทุกคนก็เลยอุ๊ยมารีวิวบัน PFC เบิ่งกันนะว่าเป็นแต่แซ่บบ่มาเดี๋ยวอีลาจะซิมปั่นพี่ๆเบิ่งนะคะ ทุกคนอีลาจะบอกว่ามะเขียบเฮานี่คือสุกคักและสิกินหน่วยได้ดี แบบมีแต่หน่วยสุกๆอ่ะทุกคนเลือกได้ละเดี๋ยวกินหน่วยนี้ละกันค่ะโอ้ยบ่ค่อยกินมะเขียบเลยอ่ะเห็นแต่อีพ่ออีแม่กินแต่อีลาบ่ค่อยกินแล้วรอบนี้แบบสุกคักอะค่ะทุกคนแบบว่าอยู่ต้นแบบสุกพอดีนะ
ทุกคนช่วงนี้แบบว่าฝนตกแห้งๆค่ะทางบ้านพี่ FC ฝนตกว่าน่าจะพายุเข้าพร้อมค่ะเพราะว่าพี่ FC รับการแจ้งเตือนว่าถ้าเกิดว่าพายุเข้าเนาะคือจังว่ามีจังหวัดที่เราอยู่ก็ได้รับการแจ้งเตือนจากภาครัฐนะคะ ทุกคนได้รับบ่ยังได้รับอยู่เด้อันนี้คือฟอยนอกเรื่องนะคะระหว่างแกะมะเขียบระหว่างแกะไปคือไปแอบเปลี่ยนหน่วยมาได้เห็นหน่วยนี้ดำๆก็เลยอยากลองซิมเบิ่ง
โอเคอ่ะเดี๋ยวอีลาแกะซามีก่อนสักก่อนอ่ะมาค่ะผู้ใดอยากกินเนี่ยอีลาแกะให้แล้วมากินเลยล้อเล่นนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาซิมกันว่าสิหวานบ่หรือ
จั่งใดนะคะหวานค่ะ เนื้อมันจะคล้ายๆมักละมุดเลยในความรู้สึกแบบเป็นเนื้อซ่ายๆคือกันว่าก็ว้าวนะคะอีลาเนี่ยบ่ค่อยมักผลไม้ที่เป็นเนื้อจังซี้ถามว่ากินได้บ่กินได้อยู่นะคะละมุดกับอันมะเขือเนี่ยค่ะกินได้อยู่นะคะแต่ว่าบ่ค่อยกินปานใดก็จะมีรสชาติแบบหวานๆหวานๆแล้วก็เป็นรสชาติที่เป็นตัวของจะว่าไงล่ะเป็นตัวของน้อยหน่าเองอะ
ก็คือว่าอีลากินน้อยหน่าในรอบแบบ5ปีได้เลยค่ะทุกคน
ก็แซ่บอยู่นะแต่อีลาน่าจะบ่มักรสชาติแบบนี้อีหลีเป็นแปลกๆสำหรับอีลานะแต่ก็แซ่บอยู่ค่ะไอ้แบบว่าแปลกๆคือกินเอากินเอา <laughs> ก็จะมีความหอม
หอมมะเขือแล้วก็นุ่มๆแล้วมันจะนุ่มๆแล้วก็มีความแบบที่จังทรายอ่ะเป็นแบบละเอียดเลยอ่ะแบบมันทรายเหมือนเรากินทรายจังแต่บ่เคยกินนะอันนี้ประมาณนั้นนะ <laughs> เนื้อคล้ายๆละมุดแต่ละมุดจะเนียนกว่าจักหน่อยนะคะน้อยหน่ามีความหวานพร้อมตัวนี้นะคะทุกคนค่ะแซ่บอยู่เนาะผู้ใดมักมะเขียบนะคะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่อีลานี่สำหรับมะเขียบนี่บ่ปานใดจังที่บอก FC ไปเนาะ
แต่ว่าจะบอกว่าทางเฮือนอีลามีแต่คนมักว่าจะเป็นอีพ่ออีแม่นะคะทางทีมงานของน้องนาเนี่ยมากินมะเขือแห้งๆนะคะมีอีลาคนเดียวนี่นะมั้งที่บ่มากินน้ำหมู่นะคะเพิ่นก็เลยพากันเว้าอยู่โอ๊ยบ่รู้จักของแซ่บว่าซั่น
เรามากินเบิ่งกะ อาจจะกินได้แค่ส่ำนี้ นี่เนาะ มะเขียบคือออกหลายแฮงนะคะทุกคน แต่ว่าบ่ได้พอได้ขายดอกค่ะ กะคือไททีมงานเฮากินนี่ก็หมดแล้ว เพราะว่ามีแต่ผู้มักนะคะ ส่วนอีหล่ากะน่าจะกินประมาณส่ำนี้แหละ กินหมดหน่วยนี้ก็น่าจะพอละปีนี้นะคะ อาจจะเจอกันใหม่อีกปีหน้านะคะ กินปีละเฮือก็พอ เฮ้อ ปีละหน่วยก็พอนะคะทุกคน ผู้ใดมักกินเนาะ คอมเมนต์กันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อีหล่าขอตัว PFC เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย ผู้ใดอยากกินมะเขียบก็คอมเมนต์ว่ากันได้เด้อค่ะ